สวัสดีครับพบกับรายการ Meta Future นะครับวันนี้นะครับเราก็จะมาอยู่กับ ARK นะครับตอนนี้นะครับเราจะมาพูดอะไรที่มันแบบว่าให้มันไวขึ้นกว่าเดิมนะครับเพราะว่าคลิปที่แล้วเนี่ยผมพูดจาที่มันแบบว่า นานเกินไปนะครับ นานมากเลยครับเนี่ยเห็นไหมตอนนี้ผมกำลังคิดนานอยู่ครับตอนนี้นะครับแต่ผมจะไม่เสียเวลาแล้วว่าผมจะทำอะไรต่อไปนะครับ เพราะว่า Ferox ที่ผมจับได้ตั้งแต่ part ที่แล้วนะครับก็คือ part นี้นะครับมา part นี้เราไม่รู้ว่าจะทำอะไรต่อไปนะครับ ไม่รู้ดิ สามารถใส่ speed costume ได้เปล่านะครับ แบบนี้ speed costume ออกมาดิ มา50ก่อน โอเค ขอ speed costume หน่อยครับแบบนี้ โอเคมา เปิดเปิดเปิดปล่อยปล่อยปล่อย ปล่อยไป โอเค ทีนี้ได้มาแล้วครับ ตอนนี้ โอเค ไปกันเลย นะครับ ไม่รู้ว่ามันสามารถฆ่าสัตว์ได้แบบปกติไหมนะครับ เดี๋ยวต้องหาลองทดลองฆ่าเลยดีครับ เนี่ย อย่างเช่นจะต้องฆ่าไอ้พวกนี้นะครับ เนี่ยนี่ไง นี่ไง นี่ไง เห็นไหม เนี่ย เนี่ย เนี่ยคิดว่ามันฆ่ายากกว่านะครับเพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่ามันตีไม่ค่อยโดนเลยครับไอเนี่ย นะครับ ไอจอมมารฟีล็อกเนี่ย มีข้อเสียก็คือตีไม่โดนนะครับ ตีไม่ค่อยจะโดนเท่าไหร่ ครับ เดี๋ยวจะปาก้อนหินใส่ข้างบน มาได้ไหมเนี่ย กดอะไรดีปาข้างบนไปเลย นะครับ ปาใส่ได้อีกไหม นะครับ คงจะไม่ได้แล้วนะครับไป ลองขึ้นไปเลยลองขึ้นไปลองขึ้นไปนะครับลองขึ้นไปเลยนะครับ อันนี้ ลองดูดิว่า ตรงนี้มันมีอะไรบ้างนะครับ เฮ้ยเดี๋ยว มันข่วนตรงนี้ได้นี่หว่าข่วนตรงกลางอากาศได้นี่ แถมตกลงมา มันจะมีการเจ็บด้วยครับแบบนี้ ผมลืมไปนะครับ ถึงจะเป็นจอมมารฟีหลอกก็มีการเจ็บ ยันถึงตายได้นะครับ แบบนี้นะครับ มิสเตอร์เมโอล่าเนี่ย ผมเคยเห็นว่ามันเคยอยู่ตรงนี้มาก่อนนี่หว่า แล้วตรงเรือเนี่ย มันมีสมบัติอะไรบ้างเนี่ย ผมเห็นว่ามันจะมีพวกยาเติมเลือดใช่ไหม นะครับ แบบนี้ มันเสียเวลา มันเสียเวลาเว้ย ดูดิ มา เปิดว่าไอ้ตัวนี้เท่าไหร่เลเวล600กว่านะครับ600กว่าแล้วเป็นตัวผู้ด้วยนะครับแบบนี้ ระวังระวัง ระวังนกขโมยครับ เกือบจะโดนไปแล้วนะครับ แบบนี้ นะครับ ระวังมันด้วยนะครับ ไม่ไงต้องระวังด้วย ตายเลยครับแบบนี้ นะครับ ไอตัวนี้เลเวลเท่าไหร่700กว่า เฮ้ยมันดีว่ะ เฮ้ยดีนะเนี่ย เฮ้ย ไอตัวนี้เลเวลเยอะกว่าที่ผมจับมาอีกครับไอตัวนั้นอ่ะนะครับ ถือว่าเป็นอะไรที่หาที่ไหนไม่ได้เลยครับ แบบนี้ตัวนี้เลเวล900กว่านะครับ ทำไมมีแต่ตัวเลเวลเยอะทั้งนั้นวะ ที่อยากจับเนี่ยพวกเลเวล เยอะๆเนี่ยมันเสือกไม่มานะครับ แบบนี้นะครับ อยากจะรู้เหมือนกันว่าอะไรคืออะไรนะครับ เนี่ย ผมไม่แน่ใจว่าอะไรคืออะไรนะครับ ไม่รู้ว่ามันมีการโดนไฟหรือเปล่าวะไอ้แบบนี้ ผมไม่รู้นะว่ามันโดนอะไรนะครับไอ้นุกแบบนี้ ข้างล่างมีปลาน้ำมันนี่หว่าเดี๋ยวรีบฆ่ามันเลยครับแบบนี้ เดี๋ยวขออื่นเลย เดี๋ยวฆ่ากระเบนก่อนนะครับ ฆ่าปลากระเบนก่อน นี่ไงฆ่าด้วยการกัดก็ได้ครับแบบนี้ นะครับ มา รีบกินไปเลยครับ ตรงนั้นมีเนสซี่ด้วยนี่หว่า เนสซี่มาเกิดด้วยเหรอ ว่าไงฮะเนสซี่ นี่ตายซะ ว่าไงฮะแมงดา แมงดานี่กัดไม่โดนหรือไงวะ กูรำคาญนะเว้ยว่าไงฮะฉลาม ว่าไงฮะฉลามมาดิ มาเลยปลาฉลาม อันนั้นมีทีเล็กอยู่นี่หว่า ว่าไง อยากโดนก็เข้ามาเลย ระวัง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 มันแย่งเนื้อเลยครับตอนนี้ไม่ไง เอาดิไอ อย่าให้มันมายุ่งเลยครับแม้กระทั่งแมงกะพรุนด้วยนะครับอย่าให้มันมายุ่งนะครับตอนนี้ เฮ้ยไอตัวนี้ จับ passive ได้นะครับ แต่ผมไม่รู้ว่าจะจับมันยังไงนะครับไอ SCP เนี่ยเท่าไหร่เนี่ย SCP 2317 นะครับ เป็น SCP ที่แบบว่ามาเกิดแล้วครับตอนนี้นะครับ ถามว่าอยากได้มันไหมก็อยากได้มันอยู่ครับแบบนี้ นะครับคืออยากได้มันจริงๆ ถึงแม้จะยองๆแบบ passive เนี่ยแม่งก็ยังจับไม่ได้อีกครับแบบนี้ นะครับ มันก็ยังจับไม่ได้เหมือนกัน แล้วแถมยังเป็นอันตรายด้วยนะครับ การกระโดดของฟรีล็อกเนี่ย มันลอยนานมากเกินไปอะเนี่ย แทนที่จะให้ร่วงไวๆหน่อยนะครับเนี่ยเห็นไหม ลอยนานมากเกินไปจน เสียเวลาเลยครับแบบนี้โคตรเสียเวลาเลยนะครับผมบอกไว้ก่อนเลยโคตรเสียเวลาไอ้เหี้ย เป็นอะไรที่ผมไม่ค่อยชอบเลยครับแบบนี้นะครับ ทำยังไงได้นะครับ เราเล่นกันต่อไปดีกว่านะครับไม่ต้องไปสนใจไหมอะไรแม่งหรอกนะครับแบบนี้นะครับ โอเคโอเคลงไปซะมันจะแหลกกับเหี้ยอะไรวะ มันแหลกก็ชอบแหลกนะครับแบบนี้เวลาลงจากตัว SCP แล้วเนี่ย มันจะมีไฟลุกรวมราวเสมอเลยครับแบบนี้นะครับ แต่ผมไม่รู้ว่า ไอตัวที่โดนไฟลุกลวนลามอยู่เนี่ย ดูดิ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมันทำ damage ได้ด้วยวะ แล้วแถมยังเป็น damage ที่อันตรายโคตรเลยครับแบบนี้นะครับ อันตรายจริงๆไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไปดูกบตัวนี้ดีกว่ากบตัวนี้เลเวลเท่าไหร่120ตัวนี้อ่ะ ตัวนี้600นะครับ600เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ SCP อะไรอ่ะ เฮ้ยระวัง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  ระวัง SCP ตัวนี้ด้วยครับ แถมยังเป็น SCP ที่ค่อนข้างหายากอีกครับ เดี๋ยว ว่าไงฮะ ว่าไง เฮ้ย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  มึงห้ามไปไหนนี่ไงอย่าเพิ่งไปไหนอย่าเพิ่งไปไหนนะอย่าเพิ่งไปไหนนะ อย่าเพิ่งไปไหนนะ เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง ขอลูกดอกขอลูกดอกอีกขอลูกดอกอีก นะครับขอลูกดอกไปเลย อย่าให้มันไปไหนนะครับอันนี้ ยิง ให้ค่าสลบมันขึ้นไปเลยครับตอนนี้นะครับ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ผมไม่ยอมผมไม่ยอม ผมไม่ยอมผมไม่ยอมเด็ดขาดให้มันติดหินก็พอ เฮ้ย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  เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยมันมาจากไหนอ่ะ เดี๋ยวก่อนนะ SCP ตัวนี้อุ้ยอุ้ย เร็วมาก มันไปไหนไม่ได้แล้ว SCP ตัวนี้ SCP นี่ที่หน้าตาคล้ายดีโลเลยครับตัวนี้นะครับมันไม่อยู่เฉยด้วย ยิงมันไปยิงมันไป สกัดกั้นเอาไว้นะครับ สกัดกั้นเอาไว้เลยผมยอมเสียลูกดอกอันนี้ไปเลยนะครับ เดี๋ยวก่อนนะ มีลูกดอกไหนอีกเนี่ย ขอร้องเถอะ ใส่ลูกดอกค่าสลบแบบนี้มันจะไหวไหมเนี่ย จะได้ไหม ลูกดอกค่าสรุปแบบนี้ นะครับ จะไหวไหม ยิง โดนไหมเนี่ย ยิงอีกยิงอีก ยิง ผมอยากให้มันจับได้นะครับแบบนี้ เหลืออีกไม่กี่ดอกแล้วนะครับ มันเหลืออีกไม่กี่ดอกแล้วเนี่ยตอนนี้นะครับ ผมต้องยอมเสียลูกดอกไหนไปอีกเนี่ย เดี๋ยวดูก่อนนะผมสามารถผลิตลูกดอกไหนได้บ้าง ขอนี้อีก นะครับขอนี้อีก โอเค ใส่ไปเลยนะครับ มา ไม่ได้แล้ว ยิง สรุปแล้วครับเอามาให้เนื้อน่องไปเลยครับ SCP ตัวนี้ นะครับ ยัดไปเลย นะครับ เนื้อน่องแบบนี้ เดี๋ยว ผมขอหน่อย ด้วยกัน ผมให้มันเยอะเกินไปนะครับอันนี้ ให้มันเยอะเกินไปนะครับเยอะน่าดูเลย โอเค SCP ตัวนี้มันชอบกินเนื้อน่องด้วยนะครับโชคดีที่ผมมีเนื้อน่องอยู่ นะครับ โอเค มันกินเนื้อน่องอย่างเดียวนะครับ แต่ผมเคยเห็นมันตัวมีเล็กๆด้วยนี่มันมีตัวเล็กๆด้วยนี่ ตัวเล็กๆมันมีหลายตัวนะครับอยู่ตรงแถวนี้นู่นไงนู่นไง SCP ตัวนู้นนะครับ ตัวมันเล็กมากเลยนะครับ SCP 1013นะครับ SCP 1013ถ้าเราวิ่งไปต่อยมัน อย่าพึ่งนะแต่ผมไม่รู้ว่าไอ้ก้อนหินนี้มันคือก้อนหินอะไรนะครับ ลองดูแล้ว มันไม่ใช่ SCP เลยนี่หว่า เดี๋ยวดูดิ เฮ้ย SCP 1013เนี่ย ไม่มีหลายตัวเลยเหรอแล้วทำไมเลเวลมันถึงแบบว่าไม่ต่างกันล่ะ จะได้มันมาไหมเนี่ย เฮ้ยอย่าบอกนะว่า ค่าหิวมันไม่ลดอ่ะ เอ้แต่ค่าหิวมันก็ลดแล้วนี่หว่า ลดไป2เลยครับลดค่าหิวลดไป2เลยครับแบบนี้ไม่ใช่ลดไป1นะครับ ค่าหิวลดลงไป1แถมยังลดช้าด้วยนะครับ ช้ามากเลยนะครับอันนี้ SCP ตัวนี้ ไม่น่าเชื่อว่าจะต้องมาเจอมันนะครับแต่ตัวนี้ต้องฆ่ามันไปซะพอฆ่าแล้วจะได้อะไรบ่เนี่ย drop ไปทิ้งเลยนะครับ drop ทิ้งไปเลย ไม่รู้ว่าผมฆ่าตัวอะไรได้บ้างเนี่ย นะครับ ยกเว้นขวานเหล็กนะครับ ต้อง drop เวลา drop ต้องให้ระมัดระวัง อย่างสูงเลยครับตรงนี้นะครับโอเค เวลาฆ่ามันจะได้อะไรมาผมก็ยังไม่แน่ใจนะครับอันนี้ ตอนแรกผมนึกว่าแพ็คคีมันเป็นตัวอะไรสักอย่าง เสียงแบบนี้มัน อย่าเข้าไปใกล้อย่าเข้าไปใกล้นะครับอันตรายมากๆเลย นะครับ แถมข้างบนมีเหยี่ยวมีแรงอีกนะครับ มีเหยี่ยวมีอาเจนอีกครับแบบนี้ ดูดิเอาแล้วไงเอาแล้วไงเข้ามา เข้ามาเลย ฮะ ไง ฮะ เข้ามาเข้ามาเข้ามาดิ เข้ามาเลยไป นะครับ เดี๋ยวออกไปนะครับ drop ไปเลยเนี่ย พวกเนี้ยนะครับต่อไป ต่อไปซะ ทำไมไอ้พวกนี้มันกินช้าจังเลยวะ กินช้ามากเลยครับดูดิ ไม่ใช่เลย กินนานมากนะครับ SCP ตัวนี้นะครับ ถือว่าเป็น SCP ที่ค่อนข้างที่จะจับยากตัวหนึ่งเลยครับแบบนี้นะครับค่าสลบเนี่ยเป็น 40,000 นะครับตัวเล็กขนาดนี้แต่ค่าสลบมันเยอะมากนะครับ ค่าสลบมันร้ายกาจนะครับ ร้ายกาจยังบอกไม่ถูกเลยนะครับวันนี้ ผมอย่าเพิ่งฆ่าตัวอะไรดีกว่าไม่งั้นสัตว์ตัวอื่นเนี่ยจะมาเกิดอีกนะครับ สัตว์ที่แบบว่า ไม่คาดคิดนะครับ สัตว์ที่มันมาเกิดแบบไม่คาดคิดนะครับอันนี้ มันอยู่ไหนแล้ว โชคดีนะที่มันมีหินป้องกันอยู่ ถ้ามันไม่มีหินป้องกันผมคงจับมันไม่ได้แน่นอนนะครับอันนี้ ผมคงจะพลาดไปแล้ว นะครับ หรือว่ามันวิ่งไปที่หินตรงไหนอ่ะ มันหายไปไหนแล้ว มันหายไปไหนแล้วเนี่ย อ๋อมันมีอยู่ตรงนี้เหรอ มันมีหลายฝั่งเลยนี่หว่าแบบนี้ นะครับ มันมีหลายฝั่งแน่นอน นะครับอันนี้ โอเคไม่เป็นไร สิ่งที่เราอยากจะทำ ก็ต้องรีบทำไป SCP มี 2-3 ตัวอยู่ที่นี่นะครับ ตัวเล็กด้วยนะครับอันนี้ ตอนแรกผมนึกว่าพีโคมัสแตกอีก อันนี้คืออะไรวะล่ะ เป็นหมายเลข6ครับถามเป็นสัตว์ที่กินช้ามากๆเลยครับแบบนี้ นะครับ กินช้ามากๆเลย แต่ก็ไม่เป็นไร เข้ามาเข้ามา เข้ามาเลยไม่ไง เข้ามาเลย อยากจะตายก็บอกมา ผมว่ายน้ำมาถึงบ้านแล้วตอนนี้นะครับ ใครจะขึ้นจอมมารฟีล็อกต้องให้ระวังด้วยครับแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมไปเอานกดีกว่านะครับ นกอาจจะได้มันมาเยอะเลยแบบนี้นะครับ SCP ตัวเล็กๆตัวเดียวเนี่ย ก็ถือว่าเป็นสมบัติของชีวิตตัวหนึ่งเลยครับ สมบัติในชีวิตตัวหนึ่งเลยล่ะ แต่ผมลองไปดูที่อื่นดีกว่านะครับ ตอนนี้4 โมงกว่าแล้วนะครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไปตรงนู้นดีกว่า เสียง ของบัตรมาเธอร์ อย่าเข้าไปนะครับอย่าเข้าไปอย่าเพิ่งเข้าไป นะครับ เสียงพวกนี้เป็นเสียงที่อันตรายนะครับ อันตรายถึงความตายได้เลยเนี่ย มันถึงความตายจริงๆนะครับอันนี้ นะครับ ถึงความตายแบบทรมานก็มีนะครับ นี่มันอะไรอ่ะ เฮ้ย ลองดูดิว่าจะมี SCP ตัวไหนที่มันมาเกิดบ้าง นี่ SCP จอมมารฟีล็อกนะครับ ล่อไอสัตว์เข้ามาต่อสู้ถึงขนาดนี้เลยนะครับ รวมถึงแม้กระทั่งนกด้วยนะครับ นกตายไปทีละตัวนะครับแบบนี้ แต่สิ่งที่ผมอยากได้ SCP ตัวนั้นก็คือ SCP ที่มันมี หน้าตาแบบ อะไรนะเป็นกระดูกหมา ลำตัวเป็นไชไนโคทีเรียมหรือไม่ก็เมกาทีเรียมนะครับแต่คิดว่ามันเป็นเมกาทีเรียมมากกว่า นะครับ นั่นคือ ตุนเหรอ ตุนงั้นเหรอ แต่ทำไมมันมีควันตรงนี้เยอะจังเลยอ่ะ มันมีควันเพียบเลยครับตรงนี้ เสียง เหมือนได้รับชัยชนะเลยดีกว่า มันคืออะไรกันแน่ เสียงนี้ เดี๋ยว ผมต้องดูให้ดีก่อนจอมมารฟีล็อกเลเวล640 เป็นสัตว์ที่ค่อนข้างอันตรายน่าดูนะครับ อันตรายตรงไหนรู้ไหมครับอันตรายตรงที่แบบว่ามันมี skill ลูกติดฟันนะครับ skill ลูกติดฟันเยอะแยะมากมายเลย ตรงนี้อีกตัวหนึ่งเลเวล520นะครับ แต่ว่าเป็น SCP อันตรายอีกตัวหนึ่งนะครับ มีหลายตัวเลยล่ะ นะครับ มันไม่ใช่คำว่าอีกตัวหนึ่งหรอกนะครับอันนี้ นี่มันหมานรกนี่หว่าไป หมานรก โอเค ผมเจอหมานรกแล้วตอนนี้นะครับ จิ้งจอกเก้าหางโอเคไป โอเค เฮ้ยเดี๋ยว ข้างบนไม่รู้ว่าคือตัวอะไรนะครับ แต่เห็นคิดว่ามันเป็นอะโลโซลัสนะครับอันนี้ ไม่เป็นไร เราบินไปเลยดีกว่า นะครับ บินไปเลยบินไปเลย แต่ต้องบินกลับบ้านแล้ว คงไม่มีอะไรมากกว่านี้แล้ว อันนั้นคือทีเล็กใช่ไหม นี่ไง มันมาเรื่อยๆแต่มันก็มาอีกแล้ว แบบนี้ โอเค
ไงบ้างกินดีๆเข้าไว้ นะ
ยังอยู่ยังอยู่อันนี้ยังอยู่
กินไหมเนี่ย
นี่ไง
อะไร
ที่พ่อเอามาให้หมด
อ๋อ <coughs> กินยัง
ยัง
กะทิมันจะเสีย มีกะทิ
ต่อมาก็ไว้ตรงนี้อีกแล้วเดี๋ยวเราไปดู SCP ที่มันจับตรงนั้นดีกว่านะครับ ลองดูเลย มันอยู่ไหนวะ ได้ยังเนี่ย
อันนี้กินไหม
จับนานมากเลยครับ ค่าหิวลดลงไปประมาณสัก3แล้วนะครับ มันยังไม่กินเลยครับแบบนี้ ไม่รู้ดิ ผมคิดว่าอยากจะให้ลุ้นถึง part หน้าเลยกันนะครับอันนี้ ผมไม่รู้ดิ ผมคิดว่าผิวน้ำเนี่ยมันสวยงามมากนะครับ เหมือนผมไปตรงไอ้ อะไรนะช่องแคบมะละกาอะไรประมาณนี้ครับแบบนี้ มันสวย เหมือนกับทะเลอันดามัน ในฝั่งที่แบบว่าไม่ลึกเกินไปแล้วก็ ไม่ตื้นเกินไป กระแสน้ำสีฟ้าที่แบบว่ากำลังดีเลยครับแบบนี้ นะครับ โอเค สัตว์ที่ผมจับได้มันก็ได้มาไม่น้อยเหมือนกันนะครับอันนี้
เก็บผ้านะ
สัตว์แบบนี้ก็ได้มาไม่น้อยเหมือนกัน เรามีกบเรามีสามเขาเรามีไอ้ อะไรหลายๆตัวนะครับที่อยู่บ้านแล้ว แถมเก็บไอ้ตรง อะไรนะที่มันคล้ายๆกับ ค่าแก่งวงแล้วก็ได้อะไรมา สักหนึ่งหรือสองนะครับแต่นี้ได้มาเยอะกว่าไก่งวงอีกครับแบบนี้ เพราะว่านี่มันเป็นมอดด้วย พาราซอมันมาเดินตรงนี้ทำไมก็ไม่รู้นะครับแต่ก็ไม่เป็นไร ถ้าเป็นสัตว์ที่มัน ไม่เป็นอันตรายก็จะไม่ฆ่ามันแต่ถ้าสัตว์ที่เป็นอันตรายเนี่ยแน่นอน มันคงจะให้อยู่พื้นที่ไม่ได้หรอก นะครับอันนี้ ลองดูดิ
มาเลย
ผมเดินไปด้วยสามเขาดีกว่า ไป ค่อยๆค่อยๆเวลาขึ้นสามเขาทีไรมันต้องปลิวทุกที ปลิวตลอดเลยครับถ้าเกิดว่าเพิ่ม speed costume ลงไปด้วย
ซื้อไข่กินด้วย
อันนั้นมันไม่มีปฏิกิริยาอะไรแต่ถ้าผมลงจากสัตว์เมื่อไหร่ จากสีขาวเนี่ยมันจะกลายเป็นสีแดงทันทีนะครับอันนี้ ไม่รู้ว่าอันตรายหรือเปล่า เนี่ยมันยังไม่กินเลยครับดู เป็นสัตว์ที่ค่อนข้างกินช้าแต่ค่าสลบเนี่ยจะลงไวมากกว่าค่าหิวอีกครับแบบนี้ นะครับ ค่าสลบลงไวมากเลยนะครับ ถ้าเกิดว่ามันมียาลดค่าหิวเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่โอเคมากๆเลยครับ แต่ผมไม่รู้ว่ามันมีไหมนะครับอันนี้ เดี๋ยวลองดูก่อน SCP มันมีหลายขนาดนะครับ แต่ผมก็ฆ่าไปตัวหนึ่งแล้วไอ้ตัวเล็กนะครับ เดี๋ยว เราไปดูตรงนั้นเลยดีกว่า ผมไม่รู้เหมือนกันว่าอะไรคืออะไร นะครับ เดี๋ยวผมเอาอโลซารัสไปฆ่าตัวอะไรเล่นๆดีกว่า ฆ่าตัวอะไรเล่นๆที่มันแบบว่า อันตรายแถวบ้านนะครับ อันตรายแถวบ้าน พวกผมก็ไปดูอะไรมาแล้วว่า SCP เนี่ย มันมีแต่ตัวที่จับ ไม่ได้ทั้งนั้นเลยครับแบบนี้นะครับ แล้วมันเป็นอะไรที่ห่างเหินนานนิดนึงนะครับอันนี้ ขาดไม่ได้เลย วิ่งไปวิ่งมานะครับอันนี้ โอเค จะได้ไหม ตรงนี้ค่อนข้างที่จะมีสัตว์ที่แบบว่า ไม่เป็นอันตรายนะครับ แล้วสัตว์ที่เป็นอันตรายเนี่ยมันมีเพียบเลยครับแบบนี้ เดี๋ยววิ่งไปวิ่งมาเลยดีกว่า ผมไม่กล้าวิ่งไปหา SCP เลยวะไม่งั้นเดี๋ยวหินจะแตกนะครับ เพราะว่าชุดเกราะไอ้พวกเทคทรงพลังเนี่ย คือมันเป็นเทคที่ทรงพลังอยู่แล้วนะครับอันนี้ แต่ดูดิว่าอะไรคืออะไร มันกินช้ามากเลยนะครับ ช้าแทบจับไม่ไหวนะครับ ช้าก็ช้าเกินไป นะครับ ตัวเล็กแต่กินช้ามาก เนื้อน่องก็ยัดให้มันแล้วนะครับ เนื้อน่องยัดให้มันแล้ว คงจะไม่มีอะไรมากหรอก ต่อไปเดินทางด้วยนุ่งอีกดีกว่า ไม่รู้นะว่าไปถึงมันจะเขียวหรือขาวก็ไม่รู้นะครับ เขียวหรือขาวก็ไม่รู้ลองดูกันก่อน ตอนนี้ยังขาวอยู่เลยนะครับ เฮ้ยอันตรายอันตรายอะ ลงมาดิ นี่ไง ผมไปฆ่าหมานี่หว่า ผมจะไม่ยอมให้หมาเนี่ย หมานี่ได้หรอก นะครับ แล้วก็ drop ลงไปเลยครับเนี่ย drop ของที่ไม่จำเป็นออกเลยครับเนี่ย ของที่แบบว่า ไม่จำเป็นจริงๆนะครับเอาออกไปเลย ผมไม่รู้ว่าฆ่าตัวอะไรได้บ้างนะครับ แต่สิ่งที่ผมรอก็คือ รอยตัวนั้นนะครับผมก็ไม่ค่อยทิ้งสัตว์เหมือนกับพี่บอลหรอกครับเพราะว่าพี่บอลเนี่ย เขาเป็นคนที่แบบว่าไม่ค่อยรอบคอบเท่าไหร่นะครับในเรื่องของสัตว์นะครับ เขาชอบทิ้งสัตว์มากๆเลย โอเค ผมว่าจะต้องจบคลิปในการเท่านี้ก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยจะให้ลุ้นว่า มันจะจับได้ไหมตัวแบบนี้นะครับ ไอตัวที่แบบว่า มันหิวนานแต่ค่าสลบมันลงไวกว่าค่าหิวนะครับแบบนี้ โอเคครับใครที่ชอบสลับคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับและอย่าลืมกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับรายการ Metal Future ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ